ค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ดูนะคะรถไถ คึกใหญ่เลย วันนี้เขามาดันดินนะคะมาดันดินใส่ ตรงที่ให้แม่วัวนะคะ รถพ่อนอมนะคะคนดาวดีใจใหญ่ จะได้เล่นดินแล้วนุ่น นุ่นนุ่น บุยบุยนุ่นโกรธมากโกรธมาก ลักกี้มานี่ เอาแล้วเอาแล้ว ขาหน้าขาหลัง เอาแล้วเอาแล้ว นอนลงนอนลงอย่าหยอกกัน ดูนะคะดูนะคะ พ่อนอมดันดินมาปุ๊บ น้องดาวก็ลักกี้มาพี่ลักกี้ เฮ้ยเฮ้ย หลงหลง โอ้ยทั้งหมาทั้งสร้างทั้งรถ <laughs> ลักกี้ โอ้ยโอ้ย ลักกี้มาพี่เร็วๆรถพ่อน้อมเสียบว่าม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 า มาแล้ว นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นี่ ระวังนะระวังนะ เห็นไหมนุ่น แล้วปุ๊บเอ๊บเออเออ ขวา ซ้ายขวา คึกใหญ่เลย เอาอึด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 หุ่นหุ่นหุ่น บุญบุญ บึด บุญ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  เอาแล้วเอาแล้วบึดบึดบึด เสร็จแน่ๆเสร็จแน่ๆรถไถมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โอ้ เสาไปที่พึ่ง พ่อน้อมมาดันดินให้นะคะนี่เบ้ยเบ้ย อยากจับเด้อยากจับเด้ พุ่นพุ่นพุ่น ซ้ายขวาเบ้ยยกขาใส่พ่อน้อมแล้วพุ่นพุ่นพุ่นเอามามามาพ่อน้อมมามา มาเลยพ่อน้อมมาเลยมาเลย พุ่นพุ่น มาเลยพ่อน้อมมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยพ่อน้อมมาเลยพ่อน้อม ถ้าเก่งจริงมาเลยพ่อน้อมผมรอแล้วหนุน ว่ะ <laughs> ถ้าเก่งจริงมาเลยพ่อน้อมผมพร้อมแล้วพุ่นอ่ะขาหน้าขาหลัง อึด อ่ะอ่ะอ่ะ เม พุงจะแตกแล้วนุ่นโอ้ ว้าว้า อึดเงี้ยโอ้ โกรธให้พ่อน้องมาดันดิน เฮ้ย เฮ้ย เงี้ย โกรธให้พ่อน้อมมาดันดินนะครับผมจะได้ดินที่ไหนเล่น เบย พ่อน้อมจะดันดินไปใส่ตรงที่ ช่างก่อไว้ให้แม่วอนนอนนะคะนะแล้วเราจะเทปูน โกรธแล้วโกรธแล้ว มาแล้วดันไกลมากนะคะดันไกลมาก บุญซ้ายขวา นี่พุ่นพุ่น มาเลยมาเลย มาเลยพ่อหนอมมาเลยดินผมจะไปไหน ดินผมจะไปไหนครับดินผม เฮ้ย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 หุ่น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  เฮ้ย ดินผมดินผมผมอยากเล่น หวงดินนะครับหวงดินโกรธให้พ่อหนอมมากแล้วนั่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโกรธให้พ่อหนอมเฮ้ยเฮ้ย ทั้งไม้ทั้งมือเลย จะดินผมไปไหนครับจะดินผมไปไหนพร้อมวัดกับพ่อน้อมแล้วผมพอปุ๊บปุ๊บ ดินผมนะครับพ่อน้อมดินผม นู่นตำเสาแล้วนู่นโกรธให้พ่อน้อมมาก โกรธให้พ่อน้อมเอาดินผมไปผมจะได้ดินที่ไหนเล่น เนี่ยจะไปไว้ตรงนู้นนะคะ ยิงยาวมาก เอาดินตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นนะคะนี่ โอ้ตำตะหม้อมาบ่ได้ <laughs> ตำตะหม้อมาบ่ได้รถ ยิงยาวมากนะคะเนี่ยยิงยาวมากนี่ถึงนี่เลย โอ้อยากเล่นดินแห้งโอ้อยากเล่นแห้งบุญดินผมหายหมดแล้วพ่อน้องมาไปหมดเลยนี่ บ่เต็มง่ายดอก บ่เต็มเหลืออยู่ตั้งหลาย นี่นะคะดันมานะคะ ดันกองดินมาตรงมานี้แล้วก็จะใส่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เทปูนเนาะนี่ ที่กว้างมากนะคะที่แม่วอนกว้างมากแล้วก็สูงด้วย ไปแล้วบัดนี้รถไถมาไม่ได้แท้บัดนี้เสร็จเอาสู่กันรถไถแล้วบัดนี้ เอา เสร็จเฮ้ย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  เอาตั้งหน้าสู่พ่อใหญ่หนอมแล้วพุ่นเอาโกรธให้พ่อหนอมมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปหาพี่ชายไปหาพี่ชาย โอ้ ใจแมนเจ้าเนาะใจแมนเจ้าเนาะนักเลงจะได้นักเลงไปสู่กระรถเนาะ โอ้ย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ ขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ เงินไหลทองกองไหลมาทุกท่านนะคะอย่า เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะคะร่ำรวยนะคะ ปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งมาเนี่ยเอาเอาเอา ว้า ไปสู่กับพ่อไงหนอมแล้วมาท่านนี่ โอ้ยโอ้โอ้ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ